ถ้าถามว่าสีที่ชอบสำหรับเกลนะคะ เกลชอบสีขาว คนชอบสีขาวนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรเรียบเรียบง่ายๆ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ แล้วก็จิตใจอ่อนโยน แล้วก็ที่สำคัญคือเรามักเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น สี เหลือง เหลืองทุกอย่าง เป็นคนชอบสีเหลืองจริงๆ เหลืองนี้ด้วย คนชอบสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่ สดใส นะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ชอบอะไรเครียดๆ แล้วก็ จิตใจดีงาม หัวดีด้วย หัวดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะ บางทีก็ สีเหลืองก็ ชอบแอบมีสีชมพูแอบแฝง สีเหลือง บางทีก็มีสีชมพูแอบแฝง ส่วนสีชมพูมีความอ่อนโยนและน่าทะนุถนอม ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือ ทุกคนเข้าใจว่าเราชอบสีชมพู ซื้อของมาให้อะไรก็เป็นสีชมพู หินก็เป็นโรสควอตซ์ทาเล็บน้องที่ทำงานทาเล็บให้ยังเล็บเป็นสีชมพูเลย สีชมพูน่ารักสวยไหม <laughs> ลิปสติกก็สีชมพู แม้กระทั่ง เสื้อกันฝนเสื้อกันลม ก็ยังเป็น สีชมพู นี่ เป็น Pink Army แล้วก็ สีน้ำเงิน ส่วนสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินกับสีฟ้าเนี่ยอยู่ในเฉดเดียวกัน แต่สีน้ำเงินเนี่ยเขามีความ เจ้มจนเข้มแข็ง รถแกก็เป็นสีน้ำเงินนะ ก็มีความเป็นผู้นำ มีการวางแผน มีความมุ่งมั่นนะคะ ผู้ปรึกษาที่ดี ในขณะที่สีฟ้าก็จะลดโทนดาวลงมาหน่อยก็คือ เอ่อ มีความร่าเริงสดใส แล้วก็ ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้ง นี่ก็ซึ่งเป็น เป็น nature ของเราจริงๆเลย คือถ้ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีเรื่องดราม่า เราก็จะ fade ตัวเองออกมา จากตรงนั้น ส่วนสีม่วง เป็นคนที่ คิดนอกกรอบ มีความคิดสร้างสรรค์ ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจ รวมถึงเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรง อารมณ์รุนแรงนั้นรวมถึง อารมณ์ทางเพศด้วย เราเฉยๆกับสีม่วงนะ แต่สีม่วงอ่อนโอเคอยู่ ไม่รุนแรงเท่าไหร่ ส่วนคนที่ชอบสีดำ คุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก เพราะว่ามีกำแพงสูง ไม่ชอบให้ใครเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว เป็นคนที่เดาใจได้ยาก แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง สามารถจัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี สีดำไม่ใช่สี ไม่ใช่สีที่แกชอบ แต่ที่นี่เขาสีดำ ไม่ใช่สีที่แกชอบ แต่ว่าก็ใส่เลยหลายๆครั้ง หลายๆครั้งก็ใช้สีดำ ทั้งงานมงคลและงาน แล้วแต่โอกาส ส่วนคนที่ชอบสีเขียว คนที่ชอบสีเขียวนี่เป็นคนที่มีความตื่นตัวเด็ดเดี่ยว แล้วก็ชอบรับผิดชอบงาน ให้มันเสร็จลุล่วงไปด้วยดี ขยัน สีเขียว แว่นก็สีเขียว ได้อยู่ไหม ส่วนคนที่ชอบสีเทานะคะ เป็นคนที่วางตัวดี มีมารยาทดี เก็บความลับเก่ง แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนๆ สีเทา ส่วนสีแดงนะคะ เป็นคนที่พูดจาตรงๆ โผงผาง กล้าคิดกล้าทำ พูดอะไรก็คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้น อารมณ์รุนแรง <laughs> เปล่าแกก็ไม่ได้ชอบ มัน มันเป็นชุดที่ใส่ออกมาแล้วดูดี และนี่นะครับ สีส้มนะครับ คุณเป็นสายตีสรักงานศิลปะนะคะ มีความเป็นมิตรสูง friendly สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย แล้วก็มักจะมีเพื่อนเยอะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถสดใสให้กับคนรอบข้างนั่นเอง ก็ไม่มีเสื้อสีส้ม ก็เลยถ่ายน้องมาตัวนี้ แต่แม้ว่าทุกสีที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าแกจะใส่ชอบสีขาวแล้วแกจะใส่สีขาวอยู่ตลอดเวลา หรือว่าจะใส่สีเหลืองอยู่ตลอดเวลา สีน้ำเงินอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ อย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ แต่ว่าใส่สีไหนเหมาะกับอะไรก็ต้องดู ต้องดู อ่า โอกาสเวลาทุกๆอย่าง ดูความเหมาะสมพูดกันง่ายๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบสีอะไร?